โย่สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมโอเมก้าอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปทำสี ของเล่นพาโมพลาสติก kit พวกโมเดลประกอบทั้งหลายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นี่เลยครับที่เกริ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วที่ทำเจ้าTransformer SD bumberbee นะครับว่าเราจะทำ megatron ตัวนี้กันนี่กล่องใหญ่เลยนะด้านหลังสวยงามตัวนี้มันเป็นโมสำเร็จรูปซึ่งจะบอกว่าผมอ่ะไม่ได้เล่นลายนี้ใช่ไหมตอนที่ผมได้มาน่าจะประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแล้วนะ คือนานมากแล้วนะ ได้มานานแล้ว มีคนเอามาลงขายแล้วราคามันก็ไม่ได้แพง ผมนึกว่าเจ้าพวกนี้ราคาน่าจะแบบ 2-3 พัน up อะไรแบบนี้น่าจะแบบราคาแบบไม่แพงอ่ะ แบบว่าหลักร้อยหรือไม่ก็หลักพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพันต้นๆอ่ะค่อนข้างถูก แล้วก็ผมไม่เคยเล่นแต่ว่าผมเห็นแล้วผมชอบว่ามันสวยดีผมก็เลยเอามาโหตอนที่ได้มาต้องบอกว่าว้าวเลยแบบว่าเฮ้ยโอ้โหเป็นตัวใหญ่ว่ะแล้วก็รายละเอียด detail สวยมากเลย สีเดิมก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยแต่ว่าเนาะสำหรับผมนะยังไงก็ชอบความเป็น ความพิเศษความเป็นไลฟ์สไตล์ความเป็นแบบตัวตนหน่อยก็อยากจะใส่สีหรือทำอะไรที่มันเป็นบ่งบอกถึงความเป็นเราหน่อยเนาะนี่นะครับเจ้า megatron ของเราอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนี่คือผมจะบอกว่าผมได้มานานแล้วใช่ไหมเพราะผมมีไอเดียทำสีตั้งแต่ตอนนู้น 4-5 ปีอ่ะผมก็แกะมันออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว <laughs> โอ้ยขำเลยอยากจะบอกว่าไม่รู้ว่าอะไรมันอ่ะจะอยู่ครบหรือเปล่าแม่งมีน็อตมีอะไรด้วยไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่าแล้วที่สำคัญเลยคือมันไม่มีใบต่อผมแกะไว้นานแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต่อประกอบได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ต้องดูจากเนี่ยในนี้เอาว่าอันไหนอยู่ตรงไหนเนาะซึ่งไม่น่าเกินความสามารถเราเท่าไหร่แล้วก็สำหรับไอเดียก็เหมือนเดิมครับผมมีไอเดียที่จะทำสีอยู่แล้วว่าจะทำสีอะไรแล้วก็จะทำฉากอะไรแบบไหนเนาะผมพูดไปทุกครั้งเลยว่าเวลาผมซื้อพาโมพลาสติกโมเดล kit กันดั้มกันพาอะไรพวกนี้ตัวที่ผมซื้อผมเริ่มจากผมชอบก่อน1 2ก็คือชอบแล้วก็ผมมองแล้วผมรู้แล้วว่าเอ้ยตัวนี้น่ามาทำสีประมาณนี้หรือบางทีอาจจะยังไม่ได้คิดสีแต่อาจคิดว่าเฮ้ยดู action นี้แล้วมันน่าจะทำเอามาทำจัดวางแบบนี้มันน่าจะอยู่ในคอลเลคชันของเราก็จัดมานั่นแหละคือผมมีไอเดียแล้วว่าผมจะทำอะไรวางก็ค่อยมาทำเนาะตอนนี้ที่ผมทำไปแล้วนะอันนี้เพิ่งทำนะก็คือผมทำพวกรอย damage weathering รอยถลอกอะไรพวกนี้ผมทำไปหมดแล้วผมนั่งขัดไปหมดแล้วเพิ่งขัดเสร็จด้วยแต่ตอนขัดอะผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าผม ทำนู่นทำนี่อยู่ไม่ค่อยว่างแล้วก็ขัดแบบมันไม่ได้ปะติดปะต่อขัดแบบวันละชิ้น2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนว่างๆอ่ะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขัดหมดแล้ว แม่งมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเต็มไปหมดเลย ชิ้นใหญ่ๆก็มีนะ อย่าง อ๋อนี่ชิ้นหน้าอกอยู่นี่ดูดิเนี่ยชิ้นหน้าอกมันใหญ่มากเลยเห็นไหมตรงนี้ก็ใส่หัวขัดหมดแล้วล้างขัดทำรอย damage ทำรอยถลอกหมดแล้วตอนนี้ก็เตรียมเอาไปพ่นรองพื้นแล้วก็พ่นสีจริงเลยตัวเนี้ยต้องประกอบดูก่อนว่าประกอบได้หรือเปล่าแล้วค่อยมาจัดท่าทีหลังแล้วก็ทำฐานไดโอรามาจริงๆก่อนจะทำเจ้าตัวเนี้ยผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะทำตัวอื่นก่อนก็คือ 1:35 RX 78 ของโมจีนนะที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยคนเพิ่งได้กันมาแล้วคนก็ต่อกันเยอะตัวใหญ่มากผมไม่อยากจะรัดคิวต่อเจ้าตัวนั้นก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากล่องมันใหญ่แล้วมันเป็นแค่กล่องน้ำตาลถ้าผมต่อเสร็จผมเก็บแต่หุ่นใช่ไหมแล้วกล่องอ่ะผมก็ทิ้งไปได้เลยไงไม่ต้องเก็บแต่ประเด็นคือถ้าผมต่อแล้วอ่ะผมไม่อยากจะต่อว่าไม่เฉยผมอยากจะทำสีทำฐานทำอะไรเลยมันก็ใช้เวลาเยอะนะ ด้วยความที่เป็นสเกลใหญ่รายละเอียด detail เหมือนจะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยสะใจผมอย่างที่ผมบอกผมไม่ต้องติดพาเพจเดินลายทำอะไรใหม่อีก ผมว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปก็เลยไม่เป็นไรพักไว้ก่อนคิดว่าน่าจะต่อจากตัวต่อไปหลังจากที่ทำสีเจ้าตัว megatron นี่เสร็จอะผมว่าผมจะไปต่อเจ้าตัวนั้นแหละคิดไว้นะตอนนี้ก็ไปเดี๋ยวเราไป เริ่มเอาไปทำสีเลย ไปครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไง เสร็จเรียบร้อยเจ้า megatron ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อย อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยตอนประกอบยากมาก โอ้โห ผมแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ มันค่อยๆแบบดูนะว่าส่วนไหนมันอะไรแบบไหน มันไม่มีคลิปที่เขาแกะมาทำสีแล้วก็มาประกอบให้ดูเลยนะครับ มันก็จะมีคลิปที่แบบว่าเขาเอามารีวิวอ่ะ ก็คือตักเป็นหุ่นใช่ไหมแล้วก็มาบิดเป็นรถถังของมันอ่ะ ผมก็ต้องแบบค่อยๆ slow ดูค่อยๆแบบ stop ดูว่าตรงนี้มันต้องวางตำแหน่งนี้อะไรแบบนี้ ที่สำคัญเลยน็อตอ่ะมันขนาดไม่เท่ากัน ผมก็ใส่ยอมรับว่าใส่มั่วๆแหละให้มันอยู่อ่ะ แล้วก็มีน็อตเกินมาตัวหนึ่งไม่รู้ตรงไหนหาไม่เจอ ประกอบเป็นรูปเป็นร่างได้ <laughs> โอเค สีเสือถือว่าแบบค่อนข้างโอเคนะ ผมชอบนะทำเองนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมไปทำฐานไดโอรามาเนาะ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้เมื่อก่อนหน้านี้ว่าผมทำสีไอโมเดลหรือพาโมพวกนี้พลาสติก kit นะ ผมจะทำฐานมันตัวเลย ทำฐานทำไดโอรามาทีนี้จะทำเยอะทำน้อยก็แล้วแต่ว่ามีไอเดียมากน้อยแค่ไหนสำหรับเจ้าตัวนี้ Transformer เนี่ยผมต้องบอกว่ามันควรจะเป็นฐานที่ดูแบบอลังการนะ <laughs> ผมคงไม่ได้ทำแค่แบบหาฐานอะไรแบบนี้ใช่ไหมมาทำสีทำอะไรนิดหน่อยทำแบบเป็นฐานมีรายละเอียดดึดๆๆแล้วก็เอาตัวมันมาวาง ผมคงไม่ได้ทำแค่แบบนี้ ผมอยากจะได้ฉากไดโอรามาที่แบบเหมือนไซเบอร์ตอนแบบยืดๆออกมาแบบ ผมอยากจะทำให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่ามันดูดิ detail ของหุ่นมันมาขนาดนี้แล้วว่าถ้าคุณจะทำอะไรแค่แบบฐานวางเฉยๆอะมันไม่สุดอะผมอยากให้มันสุดอะของที่ผมจะเอามาทำก็นี่นะอยู่ข้างๆผมแล้วก็จะมีพวกแบบลำโพงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นของที่ผม เคยซื้อมาใช้ใช่ไหมแล้วมันก็พังไม่ได้ใช้เห็นว่ามันน่าจะเอามาทำอะไรได้สักอย่างอ่ะแล้วยิ่งทำโมเดลอ่ะผมว่าพวกนี้มันเอามาทำฉากได้ไงเดี๋ยวก็ต้องแกะรื้อดูว่าอันไหนมันจะวางตกแต่งอะไรยังไงได้เนอะดัดมันดูหินเทียมอะไรพวกนี้ มันน่าจะเอามาทำอะไรได้น่าจะเอามาเล่นได้เนี่ยแบตเตอรี่เก่าๆเห็นไหมแต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนแค่คิดไว้ว่าจะทำอะไรแค่นั้นเองเดี๋ยวต้องมารื้อดูเพราะว่าเหตุผลที่เอาไอ้พวกนี้มาดูดิเนี่ยหูฟังอย่างเงี้ยดู detail มันใช่ไหมพวก detail มันอย่างเงี้ยแล้วก็ mechanic ความเป็นหูฟังเนี่ย ผมว่ามันดูไซเบอร์ตอนดีนะมันน่าจะแบบพอละแกะออกมาแล้วน่าจะแบบเอามาวางแล้วมันดูแบบ มีชิ้นส่วนแบบอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับความแบบไซเบอร์ตอนความเป็นดาวของหุ่นยนต์พวกเนี้ยอย่างก็คือพวกนี้ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะพอกับที่ผมคิดหรือเปล่าถ้ามันไม่พอจริงๆก็คงจะต้องใช้เนี่ยโฟมไอ้โฟมทำฐานโมเดลสีฟ้าเนี่ยมีอยู่เป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ก็เดี๋ยวเอามาทำเสริมตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายว่าให้มันสมบูรณ์นะเนาะอันนี้ก็อาจจะแบบวางเป็นแบบใหญ่ๆไปก่อนก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยทำฐานของเจ้า megatron ตัวนี้กันเลยดีกว่ามาดูกันว่าฐานของผมเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะไป let's go นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจ้า megatron ของผมพร้อมกับฐานวางไดโอรามาเนาะเสร็จประมาณนี้สีก็อ้างอิงใกล้เคียงกับในหนังเนาะแต่ว่าผมก็จินตนาการของผมเองแบบว่าพวก damage พวกสีอะไรแบบนี้ตอนแรกบางจุดมันจะเป็นสีฟ้าเนอะพวกท่อพลังงานเนี่ยแต่ผมว่าผมอยากได้เป็นสีส้มๆมากกว่าเลยทำเป็นสีส้มๆแทนนี่ประมาณนี้ตัวนี้ใช้เวลาทำสีจริงๆไม่นานครับเจ้าตัว megatron เนี่ยไม่นานแล้วก็ฐานไดโอรามาก็อย่างที่เห็นนะว่าผมใช้วัสดุเศษซากของเหลือใช้เรียกว่าเป็นงานรีไซเคิล reuse เอามาทาบเอามาวางว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนบ้างเนาะเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นงานประมาณนี้ก็คือว่าผมใช้วิธีว่าคิดมาก่อนแล้วว่าผมจะทำอะไรใช่ไหมทำฉากมันประมาณไหนคิด shape form ไว้แล้วก็ลองเอาวัสดุที่มีเนี่ยมาวางทาบดูที่สำคัญนะครับผมจะบอกเลยว่าทำอย่าไปทำแล้วรู้สึกเครียดเนาะบางทีอ่ะมันทำไม่ได้แล้วมันเครียดมันก็หงุดหงิดงานก็จะออกมาไม่ได้ดั่งใจอีกอันนี้ผมทำแบบว่าไม่ได้เครียดเลยผมก็จับวางดูว่ามันน่าจะวางอย่างนี้อย่างนี้ได้ก็แปะแปะแล้วก็ติดกาวปกติเลยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการเอาวัสดุอะไปตัดแต่งหรือไปทำ modify อะไรเพิ่มเลยเรียกว่าแทบจะแกะออกมาแล้วก็เอามาจับวางแปะให้มันดูเข้าที่เข้าทางของมันเนอะก็จะประมาณนี้นี่เสร็จแล้วตอนที่ทำเสร็จอะสีมันจะมั่วๆหน่อยมันก็จะดูไม่ออกใช่ไหมเราก็ต้องจินตนาการไปว่าถ้ามันอยู่ตำแหน่งเนี้ยแล้วพอทำสีเดียวกันเนี่ยมันจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าด้วยนี่ก็ต้องใช้ความมีจินตนาการนิดนึงนี่เนาะข้างหลัง ข้างหลังประมาณนี้นี่ นี่ เนาะก็พอทำเสร็จผมก็ไปทำสีดำทั้งหมดก่อนถูกไหมเพื่อจะดูภาพรวมว่ามันโอเคจริงๆเนี่ยตอนทำสีดำแล้วก็คือแบบก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรเพิ่มแล้วมองดูตั้งแต่ตอนมันเป็นหลากสีแล้วว่าเดี๋ยวมันทำสีเป็นโทนเดียวกันอย่างที่เราต้องการเนี่ยโทนแบบดาวไซเบอร์ตอนเนี่ยเหล็กๆอะไรแบบเนี้ยจริงๆอาจจะสว่างกว่านี้ก็ได้นะสีอ่ะอาจจะดูแบบเป็นความเป็นโครเมียมความเป็นเหล็กอะไรมากกว่านี้ก็ได้แต่ผมแบบผมชอบสีโทนเข้มๆไงผมไม่ได้ทำเข้มๆก็ตามนั้นแหละครับตัดแปะจับวางให้มันเข้าที่เข้าทางอย่างที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นคือมันต้องดูว่าเรามีวัสดุวัตถุดิบอะไรแบบไหนบ้างเนอะมันจะเอามาวางอะไรแบบไหนได้ใช่ไหมอย่างข้างหลังเนี่ยจริงๆผมไม่อยากให้มันเป็นโค้งๆกว่านี้เป็นเฟืองเป็นอะไรแต่ว่าผมไม่มีวัสดุตรงนั้นไงถามว่าผมจะไปนั่งตัดพาเพจหรือตัดโฟมหรือปั้นเป็นเฟืองไปอะไรอย่างที่ผมต้องการผมก็ทำได้นะแต่ว่ามันจะซีเรียสไปผมไม่ได้อยากซีเรียสขนาดนั้นคือแต่ว่างานต่อๆไปอ่ะผมอาจจะมีทำนะถ้างานไหนที่มองว่าอยากทำอ่ะก็อาจจะมีปั้นมีอะไรเองให้มันได้อย่างที่เราคิดเลยแต่นั้นอ่ะถ้าจะทำแบบนั้นอ่ะก็แนะนำว่าควรจะต้องสเก็ตแบบเป็นไอเดียก่อนเพื่อจะได้ลดขั้นตอนและก็เวลาในการทำงานเพราะว่าถ้าเกิดเราสเก็ตแบบเราจะเห็นแล้วว่าเราจะทำขั้นตอนอะไรแบบไหนเนาะความพอใจก็ค่อนข้างพอใจเลยเพราะว่าสีมันทำเสร็จแล้วมันออกมาเป็นโทนที่ผมอยากได้พอดีแล้วก็ดูแล้วว่าเข้ากับเจ้าตัว SD Optimus กับ SD bumberbee นะดูเข้าเป็นซีรีส์เดียวกันเพราะสีใช้โทนเดียวกัน เนี่ยมันมีผู้นำฝั่งร้ายก็คือ Decepticon เป็นเจ้า Megatron ไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะขาดผู้นำฝั่ง Autobot ไปไม่ได้เลยก็เจ้า Optimus Prime ตัวนั้นน่ะผมมีเป็นของ Yolo Park เป็นพาโมเป็นพลาสติก kit แบบต้องประกอบเองก็คิดว่าน่าจะทำมายืนคู่กับตัวนี้แหละไซส์น่าจะใกล้เคียงกันนะผมว่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมยังไม่เห็นตัวจริงเหมือนกันแล้วก็ตัวนั้นน่ะทำฐานเนี่ยก็จะซีเรียสหน่อยแต่ว่าตอนเนี้ยผมไม่มีพวกซากพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้แล้วผมรื้อๆดูแล้วผมมีน้อยมากผมว่าเดี๋ยวผมจะไปเดินพวกโกดังญี่ปุ่นน่ะไปดูว่าชิ้นไหนอะไรยังไงมันน่าจะเอามาทำฐานไดโอรามาได้แล้วก็จะเอามาทำอีกทีแต่เจ้าตัวนี้ Megatron เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นงานของค่ายอะไรยังไงนะแต่รู้ว่ามันเป็นงานพวกน่าจะเป็นก๊อปปี้แหละงานจีนคือผมบอกผมไม่ได้เล่นหุ่นในลายนี้พวก Transformer พวกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะไม่รู้จักว่าอันไหนเป็นของลิขสิทธิ์อันไหนเป็นของแท้อันไหนเป็นค่ายที่แบบเรซินทำขึ้นมาอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะเห็นมันมีเยอะที่เขาวางขายตัวใหญ่ๆนะตัวละแบบราคาแบบโอ้ยหลักหมื่นหลักแสนอ่ะผมแค่นี้ผมพอใจแล้วกับราคาที่ได้มาแล้วก็มาทำประมาณนี้นะแล้วก็อีกอย่างหุ่นอ่ะสเกลเนี้ยผมโอเคนะคือผมคิดว่าหุ่นอ่ะต่อไปเนี้ยผมอยากจะเก็บหุ่นที่มันตัวไซส์ประมาณใกล้ๆกับ30เซนก็คือแบบ20เซน up อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นตัวใหญ่อ่ะไซส์แบบอย่างเงี้ยผมโอเคผมไม่อยากจะเก็บตัวเล็กๆแล้วตัวแบบไซส์ที่เป็นแบบ HG อ่ะเกรด HG อ่ะผมไม่อยากจะเก็บแต่ถ้าพวกเป็นพวก SD ที่ผมชอบผมก็อาจจะเก็บอยู่เพราะว่า SD อ่ะตัวมันเตี้ยก็จริงแต่ว่าชิ้นส่วนอ่ะมันใหญ่ผมชอบความแบบเต็มไม้เต็มมือแบบนั้นแล้วก็ถ้าหุ่นตัวไหนที่เป็นพวกพาโมยิ่งตอนนี้ของจีนมันออกเยอะใช่ไหมถ้ามันเป็นตัวที่มันสูงแบบว่าโอ้ไซส์เนี้ยแบบไซส์เกิน30เซนอ่ะผม pre-order ทันทีเลยผมเห็นแล้วผมชอบเลยอยากเอาอยากได้เลย นิดนึงฐานหุ่นอ่ะตัวหุ่นอ่ะผมใส่แกนเหล็กไว้ตรงขานะตรงเท้ามันอ่ะใส่ยึดเจาะเป็นแท่งเหล็กไว้แต่ว่าไม่ได้ติดกาวแบบว่าตอนนี้ยังยกออกจากฐานได้นะครับเพียงแค่ว่าที่เจาะยึดไว้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเนี่ยถ้าสั่นเนี่ยมันจะไม่ล้มเห็นไหมเพราะว่ามันมีแกนแต่ถ้ามันไม่มีแกนอ่ะใครมาโดนนิดโดนหน่อยอ่ะมันล้มแล้วก็เพราะว่าผมเก็บมันไว้นานด้วยหรือเปล่าหรืออะไรไงผมรู้สึกว่าพลาสติกมันค่อนข้างจะเปราะมากเพราะว่าตอนที่ประกอบอ่ะมีบางชิ้นหักคามือเลยแตกคามือเลยเหมือนพลาสติกมันไม่ค่อยดีด้วยแหละถ้างั้นคลิปนี้เราก็ลากันไปที่ตรงนี้แล้วกันครับเหมือนเดิมครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครที่มีความคิดเห็นหรือสนใจอยากจะสอบถามติชมแนะนำอะไรเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าอยากเห็นผมประกอบหุ่นตัวไหนทำสีหุ่นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้ครับถ้าผมมีแล้วผมอยากทำอยู่แล้วผมก็จะทำเลยอันนี้ก็ปุบปับทำเลยแกะไว้ต้อง5ปีเนาะเดี๋ยวหยิบตัวนี้ให้ดูอีกตัวก่อนไปนี่อันนี้ก็มาจากฟิกลิสดิจิมอนตัวนี้แมชชีนดามอนนี่ไอตัวฐานเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ยึดนะเนี่ยเอาแยกไว้ก่อนตัวฐานเนี่ยทำเป็นฉากไดโอรามาของงานที่จะส่งกันพาวิลเดอร์ปี 2024 ก็คือปีนี้เนาะแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วแล้วไปอ่านกติกาเหมือนกับว่าเขาจะห้ามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะผมก็เลยรื้อออกมาแล้วก็ทำฐานใหม่ทำอันใหม่อันใหม่ที่ทำอ่ะใช้เป็นคีย์บอร์ดเดี๋ยวไปพูดในนั้นอีกทีส่วนเนี้ยที่รื้อออกมาเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นสำเร็จรูปแล้วมันก็เป็นงานก๊อปปี้ด้วยผมไม่รู้ว่างานแท้มันมีไอ้โรงซ่อมโรงต่อกันดั้มเนี่ยลายนี้หรือเปล่านะแต่ผมไปย้อนดูของปีเก่าๆนะก็เห็นมีคนทำนะเห็นมีคนใช้นะที่ใช้แบบเนี้ยฉะนั้นเนี่ยในกติกาเขาบอกว่าเขาไม่ให้ใช้ตัวที่เป็นแบบสำเร็จรูปอ่ะเนี่ยผมงงกับกติกาเหมือนกันขอบ่นนิดนึงว่าสรุปแล้วมันใช้สำเร็จรูปได้ไหมหรือใช้ไม่ได้แต่ว่า 3D Print น่ะไม่ได้ถ้าเป็นปั้นเองหรือสร้างขึ้นเองอ่ะอันเนี้ยได้ แต่เห็นคนใช้เนี่ยที่มันเป็นสำเร็จรูปอ่ะเอามาตั้งอ่ะก็มีนะผมก็เลยงงๆแล้วอันเนี้ยที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือเนี่ยมันเป็นฐานมันพอดีใช่ไหมก็เลยแบบเฮ้ยหรือผมจะทำสีตัวนี้ต่อดีเพราะว่ามันโทนเดียวกับอันนี้ด้วยก็ไล่กันไปเลยเดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวขอไปเลือกก่อนว่าคลิปต่อไปจะทำตัวอะไรตอนนี้ยังไม่ได้คิดไว้โอเคเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนก็โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันครับบ๊ายบาย